โอเคนะพี่ ตอนนี้เรามาดูที่โช้คนะ อย่างเงี้ยเรียกว่าเอาขึ้นนะ อย่างนี้เรียกว่าเอาลงนะ โอเคนะ เราคุยกับภาษาเดียวกันนะ อย่างนี้เรียกว่าเอาขึ้น อย่างนี้เรียกเอาลงนะ เครื่องตัดหญ้า เวลาเอาลงเนี่ย เราเอาไว้สตาร์ทเครื่องอย่างเดียวนะพี่นะ เวลาสตาร์ทเครื่องอ่ะ เวลาที่มันเริ่มติดแล้ว ใช้เริ่มติดแล้ว เครื่องติดแล้ว เราก็เอาขึ้นนะ แล้วก็เอาขึ้นตลอดเลยนะพี่ เวลาเราใช้งานจริงๆแล้วตั้งแต่เราสตาร์ทติดแล้วเราเลิกใช้ภายในวันเดียวกันเราก็ไม่ต้องเอาลงนะพี่ เอาขึ้นตลอดก็ได้ แต่ว่าถ้าเรามีนิสัยเอาลงเวลาสตาร์ททุกครั้งมันเป็นข้อดีเหมือนกันนะ ก็เอาลงสตาร์ทติดปุ๊บเราก็เอาขึ้นแค่นี้ แล้วมันก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราเอาลงแล้วก็เราสตาร์ทแล้วเราเร่งนะมันจะดับนะพี่นะแต่ถ้าเราเอาขึ้นเนี่ย เราเร่งแล้วมันจะไม่ดับนะ เพราะงั้นถ้าเกิดเร่งแล้วดับเนี่ยมันก็มีอยู่อัน